ภาพนี้แหละที่แฟนวอลเลย์บอลไม่รู้ น้ำตาไหลหลังเห็นมือเพียวอัจฉราพรคงยศล่าสุด สงสารมาก สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง เอเอ็นเอ็น Sports Like แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ วันที่ 6 ตุลาคม 2566 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกมส์ 2022 ครั้งที่ 19 รอบรองชนะเลิศ ทีมชาติไทยนะคะ ที่จบอันดับ 2 ของกลุ่ม F หลังจากที่พ่ายแพ้ญี่ปุ่นมา 0-3 เซต ในนัดสุดท้ายของรอบ 2 โคจรมาพบกับทีมชาติจีนเจ้าภาพแชมป์กลุ่ม E ที่ชนะเวียดนามมา 3-0 เซต วอลเลย์บอลหญิงไทยนะคะ มีลุ้นเหรียญทองเอเชียนเกมสมัยแรก หลังจากที่เคยได้เหรียญทองแดงมาเมื่อปี 2014 และเหรียญเงินครั้งล่าสุดเมื่อปี 2018 ซึ่งก่อนหน้านี้นั้นก็เพิ่งชนะจีนมาได้ 3-2 เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 รอบชิงชนะเลิศ ที่จังหวัดนครราชสีมา คว้าแชมป์เอเชียสมัยที่ 3 เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา ส่วนแมตช์นี้ค่ะ วอลเลย์บอลหญิงไทยจัดผู้เล่น 6 คนแรกลงสนามประกอบด้วย ชัชชุอรโมกศรี ทัดดาวนึกแจ้ง พรพันธ์เกิดปราด อัชราพรคงยศ พิมพิชยากกราม และปิยนุชแป้นน้อยเป็นตัวรับอิสระ เซตแรกนะคะ ทั้งคู่ค่ะ สู้กันได้อย่างสูสี ผลัดกันทำคะแนนนำ แต่จีนค่ะก็เป็นฝ่ายขึ้นแท่นนำไปก่อน 24-20 แม้วอลเลย์บอลหญิงไทยนะคะ จะยื้อเต็มที่แต่ก็เซฟได้เพียงแค่1เซตพอยต์ ก่อนที่เจ้าภาพนะคะจะชนะไปก่อน 25-21 ขึ้นนำ 1-0 เซต เซตที่ 2 ค่ะ วอลเลย์บอลหญิงไทยของเราค่ะ เป็นฝ่ายทำแต้มออกห่างนำไปตลอด แต่มาโดนจีนเร่งเครื่องจนตีเสมอ 21-21 ก่อนที่เจ้าภาพจะเบียดแซงชนะไปได้อีก 25-23 หนีห่างเป็น 2-0 เซต และเซตที่ 3 นะคะ วอลเลย์บอลหญิงไทยของเราค่ะ เริ่มเสียกระบวนการนะคะ โดนจีนค่ะทำคะแนนทิ้งห่างออกไป กระทั่งจบเกมเจ้าภาพชนะไป 3-0 เซต ด้วยคะแนน 25-21 25-23 และ 25-15 สำหรับผู้ที่ทำแต้มสูงสุดให้กับไทยของเรานะคะ ได้แก่ชัชชุอรโมกศรีค่ะ ทำไปถึง 21 คะแนน ต่อมาด้วยพิมพิชยากกรำค่ะ ทำไป 9 คะแนนนะคะ และอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ ที่แอดอยากจะนำเสนอนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่ามีอีกหนึ่งรูปหนึ่งช็อตนะคะ ที่แอดเห็นแล้วถึงกับพูดไม่ออกเลยค่ะ เป็นภาพที่หลังจบเกมนะคะ ที่สาวไทยพ่ายแพ้ให้กับจีนไป ซึ่งเป็นภาพของนักกีฬาของเราค่ะ เข้าไปกอดและให้กำลังใจกันหลังจบเกม ซึ่งงานนี้นะคะจะมีรูปหนึ่งนะคะ ที่สาวไทยของเราค่ะยกมือขึ้นไปเพื่อให้กำลังใจกันและกันนะคะ จะเห็นว่ามือของเพียวอัชราพรคงยศค่ะ แดงนะคะ แล้วก็มีเหมือน บาดเจ็บตรงบริเวณนิ้วก้อยค่ะ ซึ่งพอเห็นภาพนี้แล้วนะคะ แอดถึงกับพูดไม่ออกเลยทีเดียวค่ะ งานนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าตบจนมือแตก แต่เธอก็อยากสู้เพื่อสาวไทยของเราค่ะ แต่ไม่ว่าผลการตัดสินจะออกมาเป็นยังไงนะคะ แอดก็ขอเป็นกำลังใจให้สาวไทยของเราค่ะ และถ้าสังเกตดูดีๆนะคะ เหมือนเพียวอัชราพรค่ะ จะชอบก้มดูนิ้วตัวเองค่ะ แล้วก็เอานิ้วนะคะ ไปเช็ดที่เสื้อค่ะ ต้องยอมรับเลยนะคะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ เพียวอัชราพรถือเป็นอีกหนึ่งบุคคลเลยนะคะ ที่สามารถทำแต้มให้กับไทย และสามารถทำให้ไทยของเราค่ะ ชนะมาในอีกหลายๆแมตช์เลยทีเดียวค่ะ จนมาวันนี้นะคะ ที่ไทยของเรานะคะ แพ้ให้กับจีนค่ะ อัชราพรนะคะ ถึงกับปล่อยโฮร้องไห้ออกมา เอาละค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ ลองไปฟังโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลนะคะ เปิดใจหลังจบเกมที่ไทยของเราพ่ายแพ้ให้กับจีนไปค่ะ โดยโค้ชด่วนนะคะได้บอกว่าก็ต้องยอมรับว่าจีนเหนียวแน่นมากในเรื่องของการเล่น แล้วก็มีการตบที่หนักมาก วันนี้เราทำได้ดี แต่เขาทำได้ดีกว่า แต่ก็ต้องชมว่าเด็กของเราเล่นเต็มที่แล้ววันนี้ แม้ยังมีข้อผิดพลาดในช่วงปลาย ก็ต้องอาศัยความนิ่งมากขึ้น ต้องยอมรับว่าวันนี้เขาดีกว่าจริงๆ วันนี้เราทำได้ดีนะครับ แต่ว่าบล็อกเขาใหญ่ทำให้เราตีไม่ตาย เขาได้เปรียบมากๆในเรื่องของความสูง สังเกตดูเขาจะยกบอลสูง แล้วเราก็จะบล็อกไม่ได้ เพราะเขาสูงมาก สำหรับเกมชิงที่ 3 เวียดนามเป็นทีมที่ดี วันนี้เล่นกับญี่ปุ่นได้สมบูรณ์มากๆ เพราะฉะนั้นเราต้องเล่นในรูปแบบของเราให้ดีที่สุด และไม่ประมาทเวียดนามเด็ดขาด เพราะว่าเรื่องของการเล่นเขาพัฒนาขึ้น เราก็ต้องเก็บรายละเอียดของเราให้มากขึ้น และเราจะต้องพยายามเล่นในรูปแบบของเราให้ได้ ส่วนเรื่องที่เพียวอัชราพรร้องไห้นะคะ ก็เป็นธรรมชาติของนักกีฬาที่เขาอยากทำให้ดี แต่ฟอร์มการเล่นมันไม่ออกมาอย่างที่ตั้งใจ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความเชื่อมั่น เขาต้องไม่หายไป และเราจะต้องทำให้นักกีฬากลับมามีความเชื่อมั่นอีกครั้ง มาฟังทางด้านบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีกันบ้างค่ะ โดยได้บอกว่าเกมนี้สำหรับหนูมองว่าเป็นเกมที่สนุก เนื่องจากเราเองถ้ามองกันจริงๆ เราอาจจะเป็นรอง แต่ว่าเราสู้กันได้ดี ส่วนในเรื่องเกมที่เห็นว่าช่วงท้ายเซตจะมีแผ่วลงไป ส่วนตัวมองว่าไม่ได้มีอะไรผิดพลาด ต้องชื่นชมเจ้าภาพจีนมากกว่า เขาสามารถเล่นเกมรับและโต้กลับได้ดีมากๆ เขาเก็บได้หมด ถ้าพูดกันตรงๆ วันนี้เป็นเกมที่เหนื่อยมากจริงๆ เพราะเราต้องใช้แรงฮึดทั้งหมดในการขึ้นตีบอลในแต่ละครั้ง ถือเป็นเกมที่หนักหน่วงจริงๆ สำหรับรอบชิงเหรียญทองแดงที่จะต้องเจอกับเวียดนาม ต้องไม่ประมาท ต้องเล่นให้เกิน 100% ส่วนตัวมั่นใจว่าเอาชนะเวียดนามได้ เราไม่ได้มองข้ามเขา แต่เราตั้งเป้าหมายว่าอย่างน้อยเราต้องได้สักเหรียญกลับบ้านเรา มาทางด้านชมพู่พรพันธ์เกิดปราดกันบ้างนะคะ มือเซตทีมสาวไทยของเราค่ะ โดยได้บอกว่าวันนี้ก็เป็นอะไรที่สนุกและทำได้ดี ต้นเซตที่ 1 และเซตที่ 2 ทำได้ดีมาก แต่ว่าเราผิดพลาดเองในช่วงปลายเซต เราไม่สามารถปิดเกมได้ และจีนเขาเด็ดขาดกว่า สามารถปิดเกมได้ ส่วนกองเชียร์ของเจ้าภาพนั้น ไม่มีผลต่อเราเท่าไหร่ เพราะว่าเราคุ้นชินกับการมีกองเชียร์เยอะๆ กองเชียร์ในบ้านเราเยอะกว่านี้อีก ยิ่งตอนไปคัดโอลิมปิกที่โปแลนด์ก็ดังกว่านี้อีก ซึ่งค่อนข้างโหดกว่า แต่ทีนี้เขาก็เชียร์แบบน่ารักค่ะ แน่นอนว่าทีมจีนตอนชิงแชมป์เอเชียกับชุดนี้แตกต่างกัน ชุดนั้นอาจจะไม่เต็มชุด แต่ชุดนี้ชุดใหญ่ของเขาจริงๆ และมาจากชุดคัดโอลิมปิกเลย เขาค่อนข้างมืออาชีพ มีมาตรฐาน ก็ต้องชื่นชมเขา เพราะว่าเขาแข็งแรงและจะเอาเหรียญในบ้านของเขา พรพรรณนะคะยังกล่าวถึงรอบชิงเหรียญทองแดงกับเวียดนามว่า เราก็คงจะไม่ประมาท แล้วก็จะทำให้ดีที่สุด คิดว่าเราไม่พลาดและมีความมั่นใจในตัวทุกคนทั้งทีม ทั้งสตาฟโค้ชและน้องๆในทีม ก็ขอกำลังใจจากแฟนๆทุกคนด้วย ฝากเชียร์เรา และไปคว้าเหรียญกลับบ้านด้วยกัน เดี๋ยวเรานะคะไปสรุปโปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกมส์ 2022 รอบชิงชนะเลิศ และรอบชิงอันดับ 3 หลังจบการแข่งขันรอบรองชนะเลิศทั้ง 2 คู่ดังนี้ค่ะ ทีมชาติจีนชนะวอลเลย์บอลหญิงไทย 3-0 เซต ด้วยคะแนน 25-21 25-23 และ 25-15 ทีมชาติญี่ปุ่นชนะทีมชาติเวียดนาม 3-1 เซต ด้วยคะแนน 26-24 25-21 23-25 และ 25-16 สำหรับโปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกมส์ 2022 วันสุดท้ายค่ะ มีดังนี้ วันเสาร์ที่ 7 ตุลาคม 2566 นะคะ รอบชิงเหรียญทองแดงอันดับ 3 ค่ะ เวลา 13:30 น.ไทยพบเวียดนาม รอบชิงเหรียญทองชิงชนะเลิศนะคะ เวลา 18:30 น.ค่ะ จีนพบญี่ปุ่น สำหรับวอลเลย์บอลหญิงไทยจะมีลุ้นเหรียญทองแดงเอเชียนเกมส์สมัยที่ 2 ต่อจากปี 2014 ที่เกาหลีใต้ ขณะที่เวียดนามเองค่ะ จะลุ้นเหรียญแรกในประวัติศาสตร์ หลังจากเคยทำผลงานดีที่สุดด้วยการจบอันดับ 6 เมื่อปี 2018 ครั้งล่าสุดที่อินโดนีเซีย ส่วนจีนเองค่ะ เจ้าภาพก็ลุ้นเพิ่มสถิติคว้าเหรียญทองเอเชียนเกมมากที่สุดเป็นสมัยที่ 9 หลังจากเคยทำได้ 8 ครั้ง ในขณะที่ญี่ปุ่นเอง หวังลดช่องว่างในอันดับ 2 หลังจากเคยคว้าเหรียญทองมาแล้ว 5 สมัย สำหรับเกมที่แข่งกับจีนค่ะ ก็ต้องยอมรับนะคะว่าไทยของเราค่ะ สู้เต็มที่แล้วจริงๆค่ะ เห็นสภาพนักกีฬาแต่ละคนแล้ว แอดก็เห็นใจนะคะ เพราะว่าสาวไทยของเราค่ะ ลุยศึกหนักมาตั้งแต่ ชิงแชมป์เอเชีย แล้วก็ศึกคัดโอลิมปิกรอบคัดเลือกอีกค่ะ แล้วก็ยังมาจบท้ายด้วยรายการนี้ของปีนี้นะคะ เอเชียนเกมส์ 2022 นั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นการแข่งที่ยาวนานมากๆในรอบนี้ค่ะ ก็ต้องยอมรับนะคะว่าสาวไทยของเราค่ะ ล้าแล้วค่ะ แต่ก็มาได้ถึงขนาดนี้ก็เก่งแล้วล่ะค่ะ โดยจากที่เห็นมือของเพียวอัจฉราพรนะคะ ก็ถือว่าต้องบอกเลยค่ะว่าเจอศึกหนักมาจริงๆ ส่วนแมตช์ที่เหลือที่จะต้องเจอกับเวียดนามนะคะ แอดก็เชื่อว่าสาวไทยของเราค่ะทำได้แน่นอนค่ะ แม้ว่าตอนนี้นะคะ เวียดนามนะคะ พัฒนาอย่างก้าวกระโดดเลยทีเดียวค่ะ แต่เชื่อว่าฝีมือสาวไทยของเราก็พัฒนาขึ้นตามไปเหมือนกัน และทั้งหมดนะคะก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ อย่าลืมร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวไทยของเราในแมตช์สุดท้ายด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ